ดิฉันนางสาว Sirinya Sudachom แผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์ ปวส 1/1 วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น วันนี้จะมานำเสนอวงจรนับเลขแบบ Modulus นับ 0 ถึง 12 แบบไม่เข้าจังหวะ โดยใช้ JK Flip Flop ค่ะ วงจรนับเลขแบบ Modulus นับ 0 ถึง 12 นะคะ โดยใช้ JK Flip Flop ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาดูสูตรการออกแบบวงจรก่อนนะคะ สูตรมีอยู่ว่า n นะคะ n เท่ากับ 2 ยกกำลัง n ลบ 1 นะคะ n เท่ากับค่าที่นับได้สูงสุดนะคะ ส่วน n พิมพ์เล็กนะคะ เท่ากับจำนวนตัว flip flop ที่ใช้งานนะคะ ส่วนวงจรนี้นะคะก็จะได้ 2 ยกกำลัง 4 ก็จะได้เท่ากับ 15 นะคะ วงจรนี้ก็จะทำงานสูงสุดที่ 15 นะคะ โดยเราจะนำมาประยุกต์ให้นับสูงสุดที่ 12 นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาดูส่วนประกอบในวงจรกันก่อนนะคะ เราจะใช้หลอดไฟทั้ง 4 ตัวนะคะ หลอดไฟ 4 หลอดจะมี QA QB นะคะ QC และ QD นะคะ แล้วก็จะมี JK Flip Flop จำนวน 4 ตัวนะคะ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 นะคะ แล้วก็จะใช้ NAND gate ตัวนี้นะคะ เพื่อจะให้ทำการรีเซ็ตค่านะคะ เราจะนับสูงสุดที่ 12 นะคะ และเราจะนำ NAND gate ตัวนี้นะคะมาใช้การรีเซ็ตนะคะ ถ้านับถึง 12 นะคะ ต่อไปก็จะเกิดการรีเซ็ตใหม่นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูการทำงานของวงจรนะคะ ตรงนี้จะเป็นสัญญาณ clock นะคะ สัญญาณ clock จะเข้ามาตรงนี้นะคะ สัญญาณ clock ทั้ง 4 ตัวนะคะ จะเป็นการต่ออนุกรมกันนะคะ การต่ออนุกรม สัญญาณ clock ตัวที่ 2 นะคะ จะรับสัญญาณ clock มาจากตัวที่ 1 นะคะ มาจาก output ของ Q ตัวนี้นะคะ เพื่อจะมาต่อเข้าเป็น clock ตัวที่ 2 นะคะ ตัวที่ 2 ตรงนี้นะคะ ก็จะนำมาต่อเป็นเข้า clock ตัวที่ 3 นะคะ clock ตัวที่ 3 นะคะ ก็จะเข้ามาต่อจากเพื่อเข้าตัว clock ตัวที่ 4 นะคะ จะเป็นการต่อแบบอนุกรมกันนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดู JK นะคะ JK จะต่อเข้า High นะคะ High คือ 1 นะคะ จะต่อเข้าไฟบวกนะคะ ทั้ง 4 ตัวนะคะ จะต่อเข้าไฟบวกหมดเลยนะคะ และ A flip flop แต่ละตัวนะคะ flip flop แต่ละตัว output จะนำมาต่อเป็นหลอด LED ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น QA นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น QB ตรงนี้ก็จะเป็น QC ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น QD นะคะ ส่วนสัญญาณเคลียร์ตรงนี้นะคะ จะนำต่ออนุกรมกันนะคะ แล้วก็จะนำมาต่อเข้ากับ NAND gate ตัวนี้นะคะ ก็จะทำเป็นการรีเซ็ตค่านะคะ ต่อไปเราจะมาดูการทำงานของ NAND gate ตัวนี้นะคะ NAND gate ตัวนี้นะคะ จะรับข้อมูลมาจาก QD ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ QD และ QA นะคะ จะรับข้อมูลเข้ามาที่ตัว NAND gate ตัวนี้นะคะ วงจรนี้นะคะ เรากำหนดให้นับจากเลข 0 ถึง 12 นะคะ เลขฐาน 2 นะคะ ก็จะนับจาก 0 0 0 0 จนไปถึง 1100 นะคะ เมื่อถึงเลข 1101 ตรงนี้นะคะ NAND gate ตรงนี้นะคะ จะทำการรีเซ็ตนะคะ ทำการเริ่มใหม่นะคะ จะทำการเริ่มต้นที่ 000 ใหม่นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูตารางความจริงกันนะคะ ตารางความจริง ก็จะมี clock นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นสัญญาณ output LED ติดติดดับดับนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะออกมาเป็นผลลัพธ์เลขฐาน 10 นะคะ เราจะมาดูช่องแรกนะคะ ช่องแรกคือ initial นะคะ initial คือการเริ่มต้นการทำงานนะคะ LED นะคะ LED ก็จะเป็น 0 0 0 0 นะคะ ก็จะไม่มี LED หลอดไหนติดนะคะ เลขผลลัพธ์ออกมานะคะ ฐาน 10 นะคะ ก็จะเป็นเลข 0 นะคะ clock ช่องที่ 1 นะคะ 0001 นะคะ เลขฐาน 10 ก็จะเป็น 1 นะคะ LED QA นะคะ QA ตรงนี้นะคะ ก็จะติดนะคะ ต่อไปนะคะ สัญญาณ clock ช่องที่ 2 นะคะ 0010 นะคะ เลขฐาน 10 ก็จะเป็น 2 นะคะ LED QD นะคะ QD ขออภัยค่ะ QB ก็จะติดนะคะ ต่อไปนะคะ นี่ค่ะ QB ต่อไปนะคะ clock ช่องที่ 3 นะคะ 0011 นะคะ เลขผลลัพธ์ฐาน 10 ก็จะเป็น 3 นะคะ LED A และ B นะคะ ก็จะติดนะคะ A และ B ตรงนี้นะคะ ก็จะติดนะคะ ต่อไปนะคะ สัญญาณ clock ช่องที่ 4 นะคะ 0100 นะคะ เลขฐาน 10 นะคะ ก็จะเป็นเลข 4 นะคะ LED QC ตรงนี้นะคะ ก็จะติดนะคะ ต่อไปนะคะ สัญญาณ clock ช่องที่ 5 นะคะ 0101 นะคะ ผลลัพธ์นะคะ ผลลัพธ์ฐาน 10 ก็จะเป็น 5 นะคะ LED QC นะคะ QC และ QA นะคะ QA ตรงนี้ก็จะติดนะคะ ต่อไปนะคะ สัญญาณ clock ช่องที่ 6 นะคะ 0110 นะคะ ผลลัพธ์เลขฐาน 10 นะคะ ก็จะออกมาเป็นเลข 6 นะคะ LED Q B และ QC นะคะ ก็จะติดนะคะ ต่อไปนะคะ สัญญาณ clock ช่องที่ 7 นะคะ 0111 นะคะ ผลลัพธ์เลขฐาน 10 ก็จะเป็น 7 นะคะ LED QA QB QC นะคะ ก็จะติดนะคะ ต่อไปนะคะ สัญญาณ clock ช่องที่ 8 นะคะ 1000 นะคะ ผลลัพธ์เลขฐาน 10 นะคะ ก็จะเป็น 8 นะคะ LED นะคะ QD นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะติดนะคะ ต่อไปนะคะ สัญญาณ clock ช่องที่ 9 นะคะ 1001 นะคะ ผลลัพธ์เลขฐาน 10 นะคะ ก็จะเป็น 9 นะคะ LED A นะคะ QA นะคะ ก็จะติด QD ก็จะติดนะคะ QA และ QD ก็จะติดค่ะ ต่อไปนะคะ สัญญาณ clock ช่องที่ 10 ค่ะ 1010 นะคะ ผลลัพธ์เลขฐาน 10 ก็จะออกมาเป็น 10 นะคะ LED นะคะ หลอด QB และ QD ก็จะติดนะคะ ต่อไปนะคะ สัญญาณช็อค ขออภัยค่ะ สัญญาณ clock ช่องที่ 11 นะคะ 1011 นะคะ ผลลัพธ์เลขฐาน 10 นะคะ ก็จะเป็น 11 นะคะ LED QA QB และ QD นะคะ ก็จะติดนะคะ ต่อไปนะคะ สัญญาณ clock ช่องที่ 12 นะคะ 1100 นะคะ ผลลัพธ์เลขฐาน 10 ก็จะเป็น 12 นะคะ LED หลอด QC และ QB QD นะคะ ขออภัยค่ะ QD ก็จะติดนะคะ ต่อไปนะคะ สัญญาณ clock ช่องที่ 13 ค่ะ 0001 นะคะ ผลลัพธ์เลขฐาน 10 นะคะ ก็จะเป็นการเริ่มต้นนับใหม่นะคะ ขออภัยตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็น 0 0 นะคะ 0 clock ช่องที่ 13 นะคะ ก็จะเป็น 0 0 0 0 นะคะ 0 0 หมดคือการเริ่มต้นนับใหม่หมดนะคะ LED ก็จะดับหมดนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูตารางเทียบกับตาราง Timing Diagram ตรงนี้ของเรานะคะ นำจากตารางตรงนี้นะคะ มาเขียนเป็น Timing Diagram ตรงนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ อันดับแรกจะเป็นสัญญาณ clock นะคะ สัญญาณ clock สัญญาณ clock ก็จะเป็นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยๆนะคะ ส่วน QA ตรงนี้นะคะ สัญญาณก็จะเป็น 0101 จากตรงนี้นะคะ 01 01 01 ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเขียนได้เป็น 01 นะคะ 0 สัญญาณก็จะลงนะคะ 1 สัญญาณก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้เป็น 01 01 01 01 ไปเรื่อยๆนะคะ พอถึง 13 ตรงนี้นะคะ ก็จะทำการรีเซ็ตใหม่นะคะ นับเป็น 0 ใหม่นะคะ เริ่มจาก 0 ใหม่นะคะ สัญญาณก็จะลงนะคะ นี่ค่ะ สัญญาณก็จะลงหมด ต่อไปนะคะ QB นะคะ QB ก็จะเป็น 0011 0011 ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ดูจากตรงนี้นะคะ 0011 0011 อย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะ QC นะคะ QC ก็จะเป็น 0000 1111 นะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้นะคะ 0000 1111 แล้วก็ 0000 10 นะคะ ต่อไปนะคะ QB นะคะ QB ตรงนี้จะเป็น LR นะคะ QB ก็จะเป็น 0 0 0 0 0 0 0 0 1 1 1 1 1 นะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้นะคะ QB ก็จะเป็น 0 0 0 0 0 0 0 0 0 แล้วก็มา 1 1 1 1 1 0 นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะคือสัญญาณเคลียร์นะคะ สัญญาณเคลียร์คือมาเรื่อยๆนะคะ พอถึง 13 ก็จะเป็นการนับเริ่มใหม่นะคะ หรือสัญญาณรีเซ็ตนะคะ ก็จะนับเริ่มใหม่นะคะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะ กับวงจรนับเลขแบบ Modulus นะคะ นับ1ถึง12 แบบไม่เข้าจังหวะนะคะ โดยใช้ JK Flip Flop นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยณที่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ